ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นการสร้างไอเทมเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากการสร้างไอเทมก่อนเลยนะคะ เข้าที่ศูนย์เริ่ม เลือก 6 ค่ะ ข้อมูลสินค้า ข้อมูลทั่วไป รหัสสินค้านะคะ ใส่เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ แล้วก็ชื่อสินค้าค่ะ ต่อมาชื่อภาษาอังกฤษนะคะ หมวดสินค้านะคะ เราจะใส่ GD ค่ะ ลักษณะนามนะคะ ใส่ตัวค่ะ ราคามาตรฐานนะคะ ใส่ 350 ค่ะ ราคาทุนนะคะ ใส่ 20 ค่ะ จากนั้นนะคะ กดเก็บข้อมูลค่ะ อันนี้เราลงไอเทมตัวแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงให้ครบทุกตัวเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะสร้างลูกหนี้นะคะ เข้าที่ศูนย์เริ่ม ข้อมูลลูกค้าค่ะ แล้วก็ 1 ข้อมูลทั่วไปค่ะ ใส่รหัสลูกหนี้นะคะ ใส่ชื่อค่ะ ที่อยู่นะคะ ต่อมานะคะ ก็ใส่เบอร์โทรค่ะ ลูกหนี้เข้ารหัสบัญชีนะคะ จะใส่เป็นลูกหนี้การค้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเก็บข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมของลูกหนี้นะคะ เข้าที่ศูนย์เริ่มค่ะ เลือก 3 นะคะ ข้อมูลลูกค้าลูกหนี้ค่ะ แล้วก็เลือก 2 ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ รหัสนะคะ เราจะใส่รหัสลูกค้าค่ะ วงเงินการค้านะคะ เราจะลบออกค่ะ จำนวนวันให้เครดิตนะคะ เราจะใส่ 10 ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ 70 ค่ะ ส่วนลดนะคะ เราจะใส่ 3% ค่ะ 3.5% ค่ะ เสร็จแล้วเราจะกดเก็บข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ เมื่อเราทำการสร้างลูกหนี้ครบทุกคนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ยอดยกมาของลูกหนี้ค่ะ เข้าที่ศูนย์เริ่ม บันทึกยอดยกมา เลือก 1 บันทึกยอดยกมา ลูกหนี้ยกมา เข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ วันที่บิลนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น 01/01/2011 ค่ะ เลขที่บิลค่ะ รหัสลูกหนี้นะคะ แวต 7% นะคะ เราจะลบออกค่ะ ยอดรวมนะคะ 50,000 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะกดเก็บข้อมูลค่ะ เมื่อเราใส่ยอดยกมาของลูกหนี้ครบแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำการสร้างเจ้าหนี้ค่ะ เข้าที่ศูนย์ค่ะ ข้อมูลผู้ขายค่ะ ข้อมูลทั่วไป ใส่รหัสเจ้าหนี้คนแรกค่ะ ใส่ชื่อค่ะ แล้วก็ใส่ที่อยู่ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะคะ ใส่อีเมลค่ะ เจ้าหนี้เข้ารหัสบัญชีนะคะ เราจะเลือกเจ้าหนี้การค้าค่ะ เสร็จแล้วกดเก็บข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลงเจ้าหนี้ให้ครบทุกคนเลยนะคะ ต่อมาเราจะใส่ยอดยกมาของเจ้าหนี้กันนะคะ เข้าที่ศูนย์เริ่มค่ะ บันทึกยอดยกมา บันทึกยอดยกมาเจ้าหนี้ค่ะ วันที่ในบิลนะคะ เราจะใส่วันที่ 1 เดือน 1 ค่ะ 2011 ค่ะ ซื้อ voucher นะคะ เราจะใส่ 201 ค่ะ ใบแจ้งหนี้นะคะ เราก็ใส่ 201 ค่ะ รหัสเจ้าหนี้นะคะ ใส่เจ้าหนี้คนแรกค่ะ อัตรา VAT นะคะ เราจะใส่ 0 ค่ะ ยอดรวมนะคะ เราจะใส่ 8,000 ค่ะ จากนั้นนะคะ เรากดเก็บข้อมูลค่ะ แล้วเราก็ใส่ยอดยกมาของเจ้าหนี้ให้ครบทุกคนเลยนะคะ